ว่าจะเรียน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะคะ เป็นเวลายามเย็นนะคะ วันนี้ยายจินหน้าสดนะคะ เอามาฝาก FC มิตรรักแฟนเพลงของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้ยายจินมางานบุญนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้พิกัดอยู่ที่โรงเรียนไตรคามวิทยานะคะตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ มีวัยรุ่นนะคะมาทำงานกันนะคะยายจินก็มีงานของยายจินนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ทักทายท่านผอ.คนแรกเสื้อสีเหลืองนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ายูฮูผอ.นุชนาถเนาะยายจินเดาถูกไม่ได้เดาหรอกรู้จักเหมือนจะใช่นะคะผอ.นุชนาถทักทายอีกรอบหนึ่งยูฮูภาษาวัยรุ่นหน่อยผอ.ยูฮ
ขอบคุณหมอูจินนะคะ
ขอบคุณขอบคุณคนต่อไปเสื้อสีม่วงนะคะสบตาดูกล้องหน่อยนะคะ คนนี้นะคะ ตั้งหน้าตั้งตาขมักเขม้นทำงานนะคะ ทักทายหน่อยครับทักทายอันนี้ไทยแลนด์นะคะไทยแลนด์นะคะ คนต่อไปเสื้อสีเขียวเหนียวซับนะคะ
ใช่ น้องโดง
น้องโด่งสวัสดีครับ นี่หล่อหลบในนะคะ คนนี้ใช่ย่อยนะคะ ยิ้ม
เออเด่นแม่
เขาเรียกว่ายิ้มขยี้ใจนะคะ อาหารหน้ามาอีกทีดูทรงผมดูทรงผมนะคะ นี่เขาเรียกว่ายิ้มขยี้ใจเนี่ยไม่กล้าสบตากล้องเลยนะคะ คนต่อไปใส่แว่นตาด้วยนะคะ สาวสวยของเรานะคะยูโอทักทายภาษาวัยรุ่น น้องอะไรคะ
น่า
น้องน่านนะคะ เข้ากลัวไม่รู้ว่าเป็นคนเมืองน่านนะคะ
เขินก็
อันนี้นะคะ ที่โรงเรียนไตรคามวิทยานะคะยายจินมางานบุญสังเกตดูเสื้อสีเหลืองของท่านผอ.นะคะ ผ้าม่านนี่คืองานของยายจินนะคะ ผ้าม่านโอ้โหจับมากเลย เดี๋ยวกันจับภาพกันนะคะ นิ่งๆ สุดยอดนะคะ นี่ยายจินมาทำให้นะคะ
ประมาณตรงนี้อีกค่ะ
ผ้าม่านสีเขียวเหนียวซับนี้ก็ใช่นะคะ ของยายจินนะคะ
อันนี้ก็ใช่นะคะ
ยายจินเดี๋ยวกันปรับอันหนึ่งไอ้ยือนี่สุดยอดยายจินหลำเมืองไปด้วยนะคะ
อันนี้ก็ใช่นะคะอันนี้ก็ใช่
ใช่หมดเลยนะคะสีเขียวนะคะยายจินจัดไปนะคะแหมผอ.นำเสนอขนาดหนักนะคะ
นะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะ ผอดีใจไงคะ
โอ้ย ผอ.อยู่กับโอ้ยดอกไม้นี่สวยนะคะดอกไม้สวยมากเลยนะคะ
ผอดีใจไงคะ
ยืนตรงมุมเมื่อกี้แหละสวย มุมนั่นแหละสวยจับไปจัดไปนะคะสำหรับผอ.นุชนาถคนสวยของเรานะคะ ใส่เสื้อเหลืองอยู่กับดอกไม้และผ้าม่านของยายจินนะคะ นี่ยายจินเลือกให้นะคะ สีเขียวนี่นะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะนะผอ.ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณ
มันยังไม่จบนะคะ ก็มีตอนต่อไปนะคะสำหรับถ้าคนเราถูกหูถูกตาถูกใจกำเมียงเป็นว่าจับหูจับตาจับใจจัดไปนะคะ จับหูจับตาจับใจก็จะจัดฮือแหมนะเจ้าตัดประตูนั่นนะคะ แปลไม่ออกก็หมายความว่า คนเราถูกหูถูกตาถูกใจ ทำให้ได้หมดเลยนะคะอยู่ที่ไหนก็ทำให้หมดเลยนะคะ เราค่อยๆแผ่นกล้องไปนะโอ้ยมุมไหนก็สวยนะคะสำหรับผอ.และวัยรุ่นของเรา เป็นวัยกำลังสดใสนะคะสวยงามมากเลยเดี๋ยวอันนี้ประมาณ before นะคะเดี๋ยว after เรามาดูกันทีหลังนะคะรอเสร็จก่อนเดี๋ยวยายจินจะส่องให้ดูนะคะว่าที่น้องๆเขาทำ เป็นฝีมือประมาณไหนนะคะนี่อยู่ไกลนะคะเดี๋ยวเราไปส่องแอบส่องนะคะเราไปดูกันเอาใกล้ๆหน่อยเอาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวยายจินจะให้ดูแอบส่องเสื้อสีม่วงคนแรกนะคะตั้งหน้าตั้งตาทำ
นี่มือจีบมือหนึ่งนะคะ
ตาจดตาจ้องอยู่กับผ้านะคะนี่เขาตั้งใจทำนี่ยายจินให้ดูการทำผ้าของเขานะคะ เริ่มต้นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวดอกสำเร็จเดี๋ยวยายจินพาไปดูข้างหลังนะคะ หันหน้ามาอีกทีค่ะเสื้อโอ้สุดยอดเขาเรียกว่ายิ้มขยี้ใจ นี่ยายจินยืมภาษาวัยรุ่นมานะคะเราแอบส่องข้างหลังนะข้างหน้าเรายังไม่ดูนะนี่ยายจินแอบให้ดูทรงผมนะคะทรงผมทรงนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ทรงวัยรุ่นนะคะคุณครูนะคะคนนี้นะคะคุณครูนะคะยายจิน
ทั้งหมดเลย
คุณครูทั้งหมดเลยนะคะ เรามาแอบดูน้องน่านคนสวยของเรานะคะ นี่น้องน่าน หันหน้ามาอีกทีนี่ฝีมือเขานะคะนี่ทักทายแบบวัยรุ่น ด้านหลังผ้าสีเขียวเนี่ยนะคะ เนี่ย น้องๆเขาทำกันนะคะเขาเป็นคุณครูนะคะคุณครู สอนนักเรียนยังไม่พอนะคะทำเป็นทุกอย่างนะคะสำหรับคุณครูโรงเรียนไตรคามวิทยานะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ วันนี้ยายจินมางานบุญนะคะอันนี้ยังไม่บ่ายนะยายจินยังไม่บ่ายนะคะยายจินซูมกล้องให้ดู อันนั้นดอกไม้ยายจินก็ทำนะคะ นี่ยายจินช่วยทำมา สวยไม่สวยเดี๋ยวเราก็ตั้งกล้องอีกทีหนึ่งเนี่ยอันนี้ผ้าม่านยายจินนะคะที่ยืนเนี่ยผ้าม่านยายจินนะคะสีเขียวนะคะ ยายจินเลือกให้นะคะ มุมนี้อีกนะคะเดี๋ยวยายจินส่องให้ดูนะคะยังไม่เรียบร้อยนะคะ นี่เนี่ย สายเพิ่งเย็บมาวันนี้นะคะ อันนี้งานโต๊ะนะคะงานโต๊ะประชุมนะคะ เนี่ยเมื่อกี้ยายจินส่องให้ดู เราแอบส่องน้องน่านนะคะ เสื้อสีเขียววัยรุ่นผม มัดจุก กำเมียงบอกมัดจัก สวยงามตั้งหน้าตั้งตานะคะยังไม่ได้ทานข้าวนี่เป็นยามเย็นนะคะ เกือบ6 โมงเย็นละมั้ง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วนะคะทุกคนสู้นะคะ ขอเสียงหน่อยสู้นะคะเดี๋ยวเราจะอำลานะคะสู้ทุกคนดูกล้องหน่อยกล้องอยู่ตรงนี้นะคะหันหน้ามาก่อนทิ้งจากผ้ามาก่อนยูฮูทักทายน้องน่านยูฮูนะคะทั้งผอ.ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เดี๋ยวจะจินจะส่องให้ดูข้างหน้าอีกหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาลาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะเวลายังไม่ได้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวยายจินส่องดอกไม้ให้ดูนะคะ ดอกไม้ที่ทำนะคะ ทำแบบเท่าที่มีอุปกรณ์มีนะคะ นี่ยายจินส่องให้ดูนะคะ ยายจินทำเมื่อกี้ยังไม่หมดนะคะเนี่ยอุปกรณ์ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ เอามาดอกไม้เอาดอกแซมมาใส่นะคะ นี่ส่องให้ดูนะคะ ดอกไม้สวยไม่สวย FC ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ แนะนำยายจินด้วยนะคะว่า ดอกไม้นี่ประมาณไหนต้องทำยังไงต่อนะคะ เพราะยายจินก็เป็นพรแสวงนะคะ ไม่ใช่พรสวรรค์นะคะ ยายจินเป็นคน ชอบนะคะ เป็นพรแสวงนะคะ ชอบนะคะทำไปฝึกไปนะคะ สำหรับดอกไม้นะคะ ของโรงเรียนนะคะ เป็นดอกไม้เก่านะคะ เอาไปล้างแล้วก็มาจัดใส่ใหม่นะคะ ล้างแล้วก็จัดนะคะ เดี๋ยวยายจินจะแอบ ให้ดูดอกไม้ ฝีมือที่ยายจินทำนะคะ สวยไม่สวยก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ มีอะไรแนะนำก็แนะนำกันนะคะยายจินก็ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ อาศัยว่าครูพักลักจำนะคะ ชอบก็ทำฝึกไปนะคะ แต่ผ้าม่านนี่เป็นลายของ ร้านยายจิน ร้านแพรวผ้าม่านนะคะ อยู่หน้าโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนานะคะ ตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดนะคะ ร้านแพรวผ้าม่านนะคะ บริการดีรวดเร็วทันใจนะคะ เป็นยังไงก็ต้องพิสูจน์กันเสียแล้วนะคะ อยู่ตรงไหนก็มาพิสูจน์ฝีมือยายจินได้นะคะสำหรับร้านแพรวผ้าม่านน่านนะคะ ใน แฟนเพจ Facebook ร้านแพรวผ้าม่านน่านนะคะ อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ มาดูมาติดต่อได้นะคะ ราคาติดต่อกันได้คุยกันได้นะคะ สำหรับร้านแพรผ้าม่านน่านนะคะ ต่อไปเราจะจบกันจริง ๆ ด้วยนะคะ อันนี้จบจริง ๆ นะคะผอ.เมื่อกี้เวลาไม่ได้นะคะบ๊ายบายทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า